คัดบ่
อันนี้ เราจะมาดูวิธีการห่อข้าวต้มหมูนะ อันนี้ข้าวที่ซาวจาก ใส่เกลือด้วยนะคะ ล้างไส้สะอาดนะ ซาวใส่เกลือแล้วก็ไส้ถั่วนะไส้ถั่วเหลือง นะคะ ถั่วเหลืองนี่ก็แช่ก่อนให้ถั่วเหลืองมันนิ่ม นะ แล้วก็ไส้ที่เตรียมไว้เรียบร้อยปรุงเรียบร้อยนะคะ ไส้ไส้ของข้าวต้ม นะคะ แล้วก็มาใส่นะ แล้วก็ จะใช้ใบตองนะคล้ายๆกับทำหมูยอ แต่หมูยอจะใช้ ใบตองเยอะ นะ ผูกด้วยตอก นะ ที่ห่อเสร็จจะเป็นอยู่ลักษณะแบบนี้ แต่จะต้องใช้ตอกห่ออีกทีนึง สำหรับคนที่จะไปทำประกอบอาชีพหรือทำขายก็ได้นะ ไอ้ถ้ามันไม่เต็มเราก็ใส่ข้าวลงไปอีก ให้ข้าวเต็ม ห่อให้แน่น ปิดหัวท้าย อัดให้แน่นนะคะ แล้วก็ตัดใบตองให้เรียบร้อยนะคะ การห่อเนี่ย สำหรับ อยากจะไปทำขายหรือไปประกอบอาชีพก็ได้นะคะ จริงๆแล้วมันจะมีห่อขนาดใหญ่กว่านี้ แล้วก็ห่อขนาดเล็กกว่านี้ อันนี้ระดับห่อกลางๆ ขนาดกลางๆ ปิดหัวท้าย มัดด้วยหนังยางอีกรอบหนึ่ง นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมัดด้วยตอกนะคะใช้ตอกมัดให้แน่น กดให้แน่นนะคะ วิธีการห่อให้แน่นที่สุด แล้วก็ดึงหนังยางออก นะ ปลดหนังยางออก แล้วก็ใช้ตอกจากไม้ไผ่นะคะ ตอก เขาเรียกจักตอก นะคะ ลักษณะตอกที่เขาทำจากไม้ไผ่นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็หมุนหมุนหมุนให้แน่นนะคะ ทำเป็น เป็นบ้างบ้าง สาม สามสี่ล็อกนะคะ เพื่อให้ ข้าวต้ม มันมีความแน่นน้ำจะได้ไม่เข้าไป มาก ออกมาห่อสวยงามนะคะ ค่อยๆดูไปเดี๋ยวก็เป็นนะคะท่านสมาชิก ลักษณะการห่อ คุณยายเขาห่อจนชำนาญแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนี่ นี่สวยมากนะคะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ขั้นนะคะ ใช้ตอก เดี๋ยวเราจะไปดูหลังจากที่ต้มมาสุกแล้วนะคะว่าสภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้จะเป็น ต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่จะวางขายได้แล้วก็ เอาไหว้เจ้าก็ได้นะคะขาย นะเป็นรายได้ก็ได้นะคะสำหรับข้าวต้มในช่วงเทศกาล สำคัญสำคัญนะคะทำขายได้นะคะ นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้ให้กับท่านสมาชิกไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ดีๆ มาฝากท่านสมาชิกอีกนะคะ สวัสดีค่ะ